สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่วันหยุดนะครับ ผมจะนำเอาเรื่องราวดีๆ ที่ได้รับความสนใจในสังคมปัจจุบันเนี่ยมานำเสนอ ในช่วงวันหยุดวันเสาร์วันนี้นะครับ ในเรื่องของกระแสดารานักร้องนักแสดง ที่ในขณะนี้ต่างพากันพาเหรดออกมาปรากฏตัวและเลือกข้างกันอย่างชัดเจน ก็ดีนะครับทำให้พวกเราได้เห็นได้ยินได้อ่านจากสังคมออนไลน์ พวกเขาเปิดหน้ากันไปเลยว่าเขาจะอยู่ข้างไหน ระหว่างสนับสนุนม็อบล้มเจ้า หรือจะมาปกป้องสถาบัน ซึ่งบางคนเนี่ยพอเปิดหน้าออกมา ก็คาดไปไม่ถึงครับว่าเขาจะมีความคิดแบบนั้น เสียดายและก็ผิดหวัง แต่ก็ยังแอบชื่นชมเขานะครับว่าเขากล้าและตรงไปตรงมาอย่างนี้สิดี แต่ยังมีดาราอีกบางคนครับที่ยังหลบหลบซ่อนๆแอบโพสต์ข้อความใน Facebook บ้างใน Twitter บ้างเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขายังอยู่ฝ่ายสามกีบ แต่ไม่กล้าออกมาแสดงตัวชัดๆเรียกว่าหลบอยู่หลังฉาก จนมีบางคนบอกว่าออกมาเลยจะได้ชัดเจนเสียทีไม่ต้องเดาอะไรกันอีก เขาคงจะเสียดายนะครับที่ยังคงหากินกับบริษัท King Power ซึ่งเป็นบริษัทที่ปกป้องสถาบัน อีกทั้งละครเรื่องวันทองซึ่งกำลังออนแอร์อยู่ทางช่องวันเนี่ย กำลังได้รับความนิยมพอสมควร ผู้ที่ทราบว่าเขาสนับสนุนม็อบล้มเจ้าเนี่ยก็พากันถอนตัวไม่รับชมละครเรื่องนี้ และยังมีผู้ชมบางส่วนที่ยังไม่ทราบว่า ตัวเอกของเรื่องคือพระเอกขุนแผนเนี่ย เป็นพวกสนับสนุนม็อบล้มเจ้า เขาผู้นั้นก็คือคุณป้องณวัฒน์ มีรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ได้พาดหัวเอาไว้ว่า อย่าเป็นอีแอบ แอร์คำรณท้า ป้องณวัฒน์เปิดหน้าหนุนม็อบสามกีบไม่เอาสถาบัน รายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รายงานข่าวว่า เรียกได้ว่าเป็นคนบันเทิงที่กล้าคิดกล้าวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้อย่างดุเดือดและเผ็ดร้อนไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับพระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา พระเอกหนุ่มก็เคยโพสต์วิจารณ์การจัดงานเลี้ยงของฝั่งรัฐบาลที่นำเมนูหูฉลามมาเสิร์ฟภายในงาน ทั้งที่หลายคนทั่วโลกกำลังรณรงค์การเสิร์ฟเมนูนี้ พร้อมกันนี้หนุ่มป้องก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เหน็บการทำงานของรัฐบาลอยู่เรื่อยๆ อาทิ นายกโบกไม้โบกมือยิ้มแย้ม พูดเหน็บแต่เรื่องการเมือง สุดท้ายจบด้วย mini heart ในสถานการณ์แบบนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง สำหรับคนไทยไม่เป็นไรครับ เราชินกับท่านแล้ว แต่อย่าลืมว่าข่าวนี้ออกไปทั่วโลก ประเทศอื่นเห็นผู้นำเราทำแบบนี้มันน่าอาย รวมถึงเรื่องภาพสะพานลอยชำรุดบริเวณตลาดดีแสมดำ เขตบางขุนเทียน ที่นักแสดงหญิงวัยรุ่นใบเฟิร์น อัญชสามงคลสมัย ที่มีการทวิตภาพดังกล่าวพร้อมข้อความว่าตัดต่อแน่ๆ ประเทศเรามีอะไรแบบนี้ที่ไหน บ้าบอสลิ่มเซด ก่อนที่ดารานักแสดงชายวัย สี่สิบสี่ ปี จะทำการรีทวิตพร้อมกับข้อความระบุ อย่าวิจารณ์นะเธอ ไม่งั้นจะโดนไล่ให้ไปอยู่ประเทศอื่น ล่าสุด แอร์ คำรณปราโมทณอยุธยา ผู้ก่อตั้งและอดีตกรรมการผู้จัดการนิตยสารอิมเมจได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงป้องณวัฒน์ทำนองว่า ป้องเอ้ย เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่ประกวดหนุ่มแพรว ทำไมอายุมากขึ้น แทนที่จะมีวิจารณญาณตามวัย จึงเป็นเช่นนี้ แต่ก็เอาเถอะชีวิตเธอ แต่ที่ต้องมาเขียนเพราะหลายหนแล้วที่ไม่เข้าใจ และหวังดีว่าอย่าโชว์โง่บ่อยๆเลยทำให้คนในวงการบันเทิงดูไม่มีมันสมอง ที่เขียนว่า เดี๋ยวถูกไล่ใครที่ไหนเขาจะมาไล่เธอ นี่คงอึดอัดไปเมืองจีนหาแฟนสาวไม่ได้ หรือว่าเลิกกันแล้ว ก็ทำอะไรที่ชอบทำ ตีหม้อไปดำน้ำเกาะเต่า ใช้เงินที่มีหลายสิบล้าน แต่ก็กำลังเดาว่าหากตามที่เขาว่าเป็นสามกีบ ก็ออกไปนำม็อบเลยสิ จะได้เป็นขวัญกำลังใจรุ่นน้องๆ สามกีบในวงการ มีความกล้าหาญไหม ไม่เป็นอีแอบ ออกมาจิกโน่นนี่เขียนลอยๆ แต่ข้อมูลผิดพลาด เจตนาอะไรเขาก็รู้ๆกัน ถามจริงๆ ไม่กล้าออกม็อบ เพราะยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้ King Power หรือเปล่า ก็รู้นี่ว่าบริษัทนี้เขาเทิดทูนสถาบัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ